สวัสดีค่ะ พบกันใน Channel Digital to Home นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็มาอัปเดตข่าวสารในวงการกล้องกันอีกแล้วเนาะในสัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
อืม
ล่าสุดนะคะก็มีข่าวว่า Canon เนี่ยเล็งปล่อยกล้อง Mirrorless Full Frame ที่ราคาไม่เกิน สามหมื่น บาท มีข่าวลือจาก Canon Rumors ว่า Canon เล็งที่จะปล่อยกล้อง Full Frame อาร์ เอฟ Mount ราคาต่ำกว่า แปดร้อย ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าข่าวนี้เป็นจริงขึ้นมาเนี่ยกล้องตัวนี้ก็ต้องได้ขึ้นแท่นกล้อง Full Frame ที่ราคาถูกมากๆ ถ้าเทียบกับ Canon อี โอ เอส อาร์ พี ตัวเริ่มต้นของตระกูล R ที่เปิดตัวในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ แต่ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่เพียงที่ แปดร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น ก็ถือว่าราคาถูกอยู่มากเลย ราคาเนี่ยแทบจะเท่ากับกล้อง Canon อี โอ เอส M อย่าง เอ็ม ห้าสิบ เลยทีเดียว ซึ่งในข่าวลือนะคะ เขาก็บอกอีกว่าถ้า Canon ทำได้จริง จะถือว่าเป็นความสำเร็จมากๆเลย เพราะว่าแค่ปล่อยกล้อง Full Frame ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้ว แต่ถ้า Canon สามารถขายกล้อง Full Frame พร้อมเลนส์คิทได้ในราคาไม่เกิน หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลย พอข่าวนี้ออกมานะคะ ชาวเน็ตเนี่ยก็แอบเชียร์ให้เป็นราคาของ Canon R สาม แอบมีคอมเมนต์แหย่ๆ Canon ด้วยนะคะว่า Nikon เนี่ยจะเปิดตัว แซด เก้า ในราคา เก้าร้อย ดอลลาร์พรุ่งนี้แล้วนะ Canon ยูจะต้องออกมาตัดหน้าด้วย อาร์ สาม นะ ยูจะยอมแพ้เหรอ ก็เป็นอะไรที่ขำๆกันไปค่ะ ในเรื่องของสเปคนะคะ ก็ยังไม่มีข้อมูลใดๆออกมาค่ะ Canon Rumors เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเชื่อว่าจะต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ ก็เลยเอามาบอกกันไว้ก่อน จะจริงจะโม้ยังไงเนี่ยก็ต้องรอดูค่ะ เพราะระดับความน่าเชื่อถือของข่าวลือนี้นะก็อยู่ในระดับปานกลางเลยค่ะ มากันที่ข่าวถัดไปนะคะ พิสูจน์แล้ว Panasonic GH5 Mark ทู มี Dynamic Range ที่ดีขึ้นแม้ใช้เซ็นเซอร์ตัวเดิมค่ะ ในช่วงแรก GH5 Mark ทู นะคะ ก็ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยแอบผิดหวังกันไปตามๆกันกับสเปคที่ใช้เซ็นเซอร์ตัวเดิมเหมือนรุ่นก่อนที่เป็น Micro Four Thirds ยี่สิบจุดสาม ล้านพิกเซล แทบจะไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆที่แตกต่างจากเดิมเลย แต่พอเปิดตัวมาแล้วเนี่ยก็พบว่า GH5 Mark ทู ได้รับการพัฒนาทั้งในด้านของระบบ Auto Focus ระบบกันสั่น ห้าจุดห้า Stop เป็น หกจุดห้า Stop ความละเอียดหน้าจอ ระบบประมวลผล Venus Engine และระบบสตรีมมิ่งที่ได้รับการพัฒนาให้ทำงานได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น ไม่ใช่แค่ฟีเจอร์เหล่านี้เท่านั้นนะคะ แต่ช่วง Dynamic Range เนี่ยก็ดีขึ้นอีกด้วย จากข้อมูลในเว็บไซต์ Photos to Photo นะคะ เขาก็ได้โชว์กราฟแสดงประสิทธิภาพ Dynamic Range ของ GH5 Mark ทู เอาไว้ ซึ่งทำได้ดีกว่า GH5 รุ่นก่อน และยังดีกว่า Olympus โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม วัน Mark ทรี ที่ใช้เซ็นเซอร์ ยี่สิบจุดสี่ ล้านพิกเซลอีกด้วย และนี่นะคะก็ได้แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาของ GH5 Mark ทู ที่ถึงแม้จะใช้เซ็นเซอร์ตัวเดิม แต่ Panasonic เนี่ยเขาก็สามารถพัฒนาให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นได้ พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยแฟนๆ จี เอส Series ก็น่าจะตื่นเต้นกับ GH6 ที่เตรียมเปิดตัวปลายปีนี้แน่ๆเลย พอเห็นว่ามากับเซ็นเซอร์ความเร็วสูงตัวใหม่ ขนาดเซ็นเซอร์ตัวเดิม ยังเห็นการพัฒนาขนาดนี้เราเชื่อว่าเซ็นเซอร์ตัวใหม่เนี่ยทำให้แฟนๆ จี เอส Series ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ Sony เนี่ยได้เผยเซ็นเซอร์ใหม่ Stack CMOS Micro Four Thirds สามารถถ่ายได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec ค่ะ จากเอกสารข้อมูลสินค้าใหม่ของ Sony นะคะ เผยให้เห็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดสอง เอ เอ เจ็ด เค ค่ะ เป็นเซ็นเซอร์ Stack CMOS ยี่สิบเอ็ดจุดสี่หก เมกะพิกเซลนะคะ ขนาด Micro Four Thirds กับความสามารถที่บันทึกภาพความละเอียดได้ที่ ยี่สิบจุดแปดเก้า เมกะพิกเซล แบบ สิบสอง บิตได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec สิบ บิตได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เฟรม per sec และสามารถบันทึกวิดีโอแบบ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec ได้แบบ Full Dynamic Range ค่ะ การที่มีข้อมูลเผยแพร่ออกมาแบบนี้นะคะ ก็หมายความว่ามีการจำหน่ายเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยออกไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเร็วๆนี้เนี่ยเราจะได้เห็นกล้องตัวใหม่ที่ใช้เซ็นเซอร์นี้อย่างแน่นอน ซึ่งถ้าดูจากกล้องที่กำลังจะเปิดตัวนะคะ เขาก็คาดกันว่าน่าจะเป็น Panasonic Lumix GH6 ว่าที่เรือธงตัวใหม่ที่มีข่าวออกมาว่าจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ความเร็วสูงตัวใหม่นั่นเองค่ะค่ะสุดท้ายนะคะ เราก็ไปดูสถานการณ์ของช่างภาพโอลิมปิกกันบ้างว่าท่ามกลางโรคระบาดแบบนี้เนี่ยเขาต้องเจอกับอะไรบ้างแล้วก็ทำงานกันอย่างไรค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะกับ Olympic สองพันยี่สิบ ที่จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ นับว่าเป็นการจัดงานท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาด แล้วก็สร้างความท้าทายให้กับหลายๆฝ่ายที่ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบในการจัดงานระดับโลกครั้งนี้เลย รวมทั้งคนในวงการกล้องอย่างช่างภาพในงานด้วย คุณเจฟ เคเบิลนะคะ หนึ่งในช่างภาพโอลิมปิกเนี่ยได้อธิบายถึงการทำงานในครั้งนี้ว่าสถานการณ์นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความวุ่นวายเลย ซึ่งความท้าทายอย่างหนึ่งเลยก็คือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนนั่นเอง ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันอยู่ตลอดเวลา ส่งผลกระทบต่อการทำงานของหลายๆฝ่าย อย่างเช่นนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาออกประกาศมาว่าเออจะอนุญาตให้เข้าชมได้บางส่วนค่ะ แต่สัปดาห์ต่อมาเนี่ยก็ประกาศออกมาว่าไม่อนุญาตแล้ว รวมทั้งมาตรการการกักตัวที่ไม่ชัดเจนจนอาจทำให้กระทบกับงานได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนนาทีสุดท้ายเนี่ยยังส่งผลกระทบทำให้สปอนเซอร์น้อยลงอีกด้วย หลายๆเจ้าเนี่ยก็ทยอย cancel ตามๆกันไป หรือไม่ก็ลดขนาดสเกลบูธลงนั่นเอง ไม่ใช่แค่บูธของสปอนเซอร์ที่ได้รับผลกระทบนะคะ แต่ว่ารวมไปถึงบูธอุปกรณ์การถ่ายภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของโอลิมปิกด้วย โดยปกติแล้วเนี่ยช่างภาพโอลิมปิกนะคะ จะได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์จากสปอนเซอร์ โดยค่ายกล้องต่างๆเนี่ยก็จะนำอุปกรณ์มาให้ยืมค่ะ อย่างในภาพนะคะ ก็จะเป็นห้องที่เต็มไปด้วยกล้องและเลนส์ที่มีไว้ให้ยืม แล้วก็มีให้สำรองใช้ด้วย แต่ครั้งนี้เนี่ยเพื่อเลี่ยงการแพร่ระบาดของโรคนะคะ ผู้จัดงานจึงไม่อยากให้เวียนกันใช้อุปกรณ์สักเท่าไหร่ ช่างภาพจึงจำเป็นจะต้องเดินทางพร้อมอุปกรณ์หลายชิ้น เพราะต้องมีสำรองไว้หากอุปกรณ์เกิดความเสียหายนะคะ ก็สร้างความลำบากในการทำงานมากขึ้นไปอีกค่ะ นอกจากปัญหาในการสื่อสารแล้วนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของการเดินทางข้ามประเทศที่จำเป็นจะต้องผ่านขั้นตอนมากมายค่ะ ทั้งก่อนแล้วก็หลังการเดินทาง ทำให้ใช้เวลาการเดินทางเนี่ยมากขึ้น กว่าจะออกจากสนามบินได้ต้องใช้เวลามากกว่าปกติถึง สามถึงห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสูบพลังกันไปตั้งแต่ด่านแรกเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสถานการณ์โรคระบาดในญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยได้ประกาศเข้าสู่สภาวะฉุกเฉินเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็สร้างความกังวลให้กับประชาชนชาวญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเลย แต่ Olympic นะคะก็ยังยืนยันที่จะจัดงานต่อไปโดยเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้น จึงทำให้การทำงานของทุกฝ่ายเนี่ยยากขึ้นตามไปด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดก่อนการจัดงานเท่านั้นค่ะ อย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะกับ Olympic สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยทั้งผู้จัดงานนักกีฬาทีมงานช่างภาพนะคะ แล้วก็ประชาชนชาวญี่ปุ่นรวมทั้งผู้คนทั่วโลกที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ อ่ะก็ยังไงก็รอดูภาพจากช่างภาพ Olympic กันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาคอยอัปเดตข่าวสารในวงการกล้องกันต่อไปนะคะ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย